สวัสดีครับผม สมมุติไม่มีประแจตัวนี้นะครับ ประแจขันน็อตตัวนี้ เนี่ย ขันน็อตตัวนี้นะครับ ทำอย่างไรดีนะครับ ประแจหายนะครับ ส่วนมากถ้าไม่เป็นคมแบบนี้นะครับ ใช้แบบนี้เลยนะครับ กดดูนะครับ กด กดแล้วก็หมุน หมุนไปทางที่น็อตจะคลายนะครับ เนี่ย นะครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับ ใช้ได้ ก็หมุนออกนะครับ ไม่มีประแจก็เอาแบบนี้แล้วครับ ใช้มือเหมือนเดิม นี่นะครับ หมุนเข้า หมุนให้แน่นนะครับ ตัวนี้ กดไว้นะครับ กดล็อกตัวนี้ไว้ หมุนให้แน่นนะครับ ใส่ให้ตรง หมุนให้แน่นนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะครับ หมุนเข้า โอเคนะครับผม ไม่มีประแจนะครับ ใช้มือนะครับ ก็ใช้แรงเยอะหน่อยนะครับ ใช้แรงเยอะหน่อย ใช้แรงเยอะหน่อยนะครับ ถ้ามันแน่นจริงๆ ก็ใช้ตะปูนะครับ ตอก ตอก ค่อยๆ ตอก ดันออกนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนเลย ใช้แรงเยอะหน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ กล้องก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ปรับให้ โอเค เรียบร้อย เข้าก็เหมือนผมว่านะครับ ใช้แรงหน่อยนึงนะครับ